ผู้หญิงคนนั้นชื่อแม่นะฮะเพลงนี้เป็นเพลงเก่าๆของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะฮะผมมันนำมาร้องได้หลายปีนะครับเพลงนี้ นะครับก็เป็นบทเพลงแหล่เก่าๆนะครับ อ่ะอีกสัก สอง ห้าเพลงเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวเสียงจะไม่ไหวสักมั้งนี่เดี๋ยว มันรู้เป็นไรยิ่งว่างงานยิ่งไม่มีเสียง มันเหมือนกับนักบอลหรือว่าอะไรไม่ค่อยได้วิ่งไม่ได้ค่อยได้ซ้อมมาเนาะ ธรรมดา เอามาเดี๋ยวถวายท่าน นะ หมูยอนะฮะ
จิ้มน้ำจิ้ม
หมูยอกำลังขายดีเลยนะ
นี่แหละกินตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวเจ๊แหม่มเขาจะซื้อหมูยอเรานะ
เอายินดีเลยครับท่าน
เขาจะสั่งไปที่โรงงานนะ
เอาเลยครับ
หมูยอ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
ครับก็ เป็นผลิตภัณฑ์หมูยอ ลูกชิ้นนะก็ยังดีที่ทางเขาให้ขายนะครับก็ยังไม่ปิดเนาะอาจจะเป็นที่ร้านค้าทั่วไปเนี่ยร้านขายข้าวแกงบ้างร้านโน่นร้านนี้เขาปิดกันแต่ว่า โรงงานลูกชิ้นอะไรเงี้ยไม่ปิดเป็นของกินที่เขากำลังให้ทำเขาก็ให้ทำก็จึงได้ตรงนี้แหละ นะครับพอที่ได้ประทัง นะฮะได้ พอได้มีรายได้ พอที่จะได้มีไปซื้อกับคงกับข้าว ได้ มาเลยลูกมา เดินช่วยร้องหน่อย นะครับมาช่วยร้องสี่กษัตริย์เดินดงหน่อย <laughs> เดี๋ยวร้องแหล่ให้ฟัง นะครับน้องผักบุ้งนะฮะ <laughs> หวัดดีปู่ยังหวัดดีปู่ยังลูก ผักบุ้งทำไม ช่วยกัน
นี่ไม้ผักกระเฉด
<laughs> หนูจะร้องเพลงอะไรสี่กษัตริย์เดินดง นะครับ ช่วยกัน ดนตรีมีพร้อมไหม แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวช่วยกัน สี่กษัตริย์เดินดงก็ ดนตรีฮะมีดนตรีนี่ได้ไหมมีไหม มีดนตรีอยู่เอาดนตรี ของยิปซีเขา1 2 1 2ตัวนี้ลูกดังกว่า เดี๋ยวรอประเดี๋ยวหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างไงแล้ว น่าจะ ร่วม อ่อนปวดใจ วันนี้แล้วนอ พี่ขอลาน้องนะวังใจไม่ปอง ห่มผ้าไตร ปฏิบัติแบบองค์ นะพระสงฆ์ไทยแล้วก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนมนะพี่เป็นชาวไทยละมันใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมังพอพรรษา แก้วตา คงสมคงได้รู้วงพี่รุมนะว่าคองรักกันนี่อันบวชหัวใจ นะไม่วายคิดยิ้มรักสักนิดไม่เกลียวรักก็จะได้มันละถึงพี่จากไกลเฮอแต่หัวใจผูกพันเดียวจากแจ่มจันนี่นะก็เพียงกายน้องจงรักจริงนะเหมือนดังว่าจา จะลืมสัญญา ที่ว่า กันไว้ ว่ารักพี่นะน่ารักพี่ ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดยาว ว่ามานทุกวันกลัวชาย จะ ตัดรอนและกิ่งรักพิจารณเนว่าขาดสะบันกลัวรัก จะล้มพระลมชายผ่านรวงโรยแหลกรานด้วยคำลวง แม่เสือกระเซ้าอยู่เยา ขยิกพูดหยอกแก้มหยิกหันเด็ดยอดแย่งยวงเมื่อรักคนใหม่ เขาเข้ามาสอนพี่เป็นรักก่อนน้ำตาหลั่งรวงว่าเจ้าดอกเอ้ย นั่นไม่บุตรนาสบงอย่าลงคำลวงกินแล้วแสนห่วงไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจถอย ลอยสะอื่นไม่กลัวรักเป็นเอิญเสียจริงอกนะเอ้ยลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชย ดังคำพังเพยปลูกตาลไก่ตา สัจจังเวอะเนมตาวาจา ที่ภาวนาเอ้ย ว่าไม่ลืมมาไม่ลืมน้องเลย เอ้ย ผ่านไปครับนาคสั่งสีกา นะฮะก็ตอนนี้ ก็หมดโอกาสสั่งนะตอนนี้ ตั้งแต่ <laughs> มีนามาแล้ว <laughs> มีนาเมษาพฤษภามิถุนาไม่รู้จะได้มีโอกาสได้ นะฮะ น่าจะเข้าพรรษาไป เข้าพรรษาก็หมดออกพรรษาแล้วเนี่ยสมั้ง อย่างนั้นเชียว แหมตั้งใจจริงๆนะอาจารย์ตั้งใจมาหลายปีแล้วเนี่ยอยากจะบวชสักพรรษาหนึ่ง กลัวจะไม่สึกกันเต เนาะ นะเขาสักพรรษาหนึ่งนะอาจารย์นะครับ ถึงว่าเสีย บางทีเห็นก็เทศนั่งเทศแหมสักพรรษาหนึ่งนะ เป็นเทศคู่กับอาจารย์ราชันไงสนุกคงจะสนุกน่าดูใช่ นั่นใช่ นะฮะ กลับแล้วอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์อุดมนะครับก็ เนี่ยมาให้กำลังใจ นะครับ อะไรมั้งครับอาจารย์ เนาะ ครับครับนะฮะก็ เอาละเท่านี้ละก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วลิเกเขากำลังแสดงเข้าเรื่องอยู่ใช่ไหมอาจารย์ อ๋อ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของลิเกแล้วจ้า นะครับเชิญช่วยกัน นะครับหลังจากที่ฟังโอ้โห บรมครูปรมาจารย์ นาฏดนตรีนะพ่อแหวงเนี่ยก็เรียกว่า ก็ถ้าเป็นนักแหล่นักร้องก็พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณถ้าเป็นลิเกก็ต้องพ่อแหวง นะฮะบรมครูพ่อไวพจน์ฝากความคิดถึงมาด้วยปีเดียวกับพ่อไวพจน์ แล้วก็ดังไล่เรียกกันมาตลอดเลยนะพ่อเนาะนะและพ่อไวพจน์ก็มาเช้าก็โทรคุยกัน นะบอก แหม บริจาคมา2,000นะฮะโอ้น้ำใจท่านเหลือเกินล่ะ อ๋อ ท่านช่วยพ่อไวพจน์ช่วยเหลือจริงๆนะครับ 2,000นะฮะออกใช่ช่วงนี้ก็แย่หน่อยบอกเป็นทำอะไรอะพ่อก็ นอนดูคลิปเนี่ย <laughs> ดูเฟซไปดูไลน์ไป อะไรเพลงอะไรอาจารย์เพลงอะไรดี สนุกสนุกกาคาพริกกันเด็ กาคาพริกนะกาคาพริกมา ตอนนี้อากาศก็ครับขอบคุณมากครับ ครับ อ๋อวันนี้คนดูเยอะเลยนะฮะ ครับขอบคุณมากนะครับที่มาให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันละกันขอให้ผ่านพ้นนะครับวิกฤตอันนี้ไปด้วยกันด้วยดีเนาะนะครับเดี๋ยวก็ดีแล้วนะครับพวกเราก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงพลามัยสมบูรณ์นะครับทำกิจการอะไรที่จะเริ่มต่อไปนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะครับผมทศพล หิมพานต์นะร้องเพลงให้ได้ฟังกันเท่านี้ล่ะนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขด้วยทุกคนเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ